สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันนะครับผมอยู่ผม BlueSkyCasterGamer นะครับผม
Could be us.
ซึ่งในวันนี้ผมจะมารีวิว Texture Pack Shader นั่นเองนะครับผมหรือ Shader นั่นเองนะครับผม ซึ่ง สำหรับ Texture Shader อันนี้ก็สวยพอควรนะครับผม ผมว่าไม่เหมาะสำหรับ สเปคต่ำนะครับผมผมบอกไม่เหมาะเลยครับผมอันนี้ผมพูดจริงนะไม่ ขนาด มันเหมาะสำหรับสเปคปานกลางเหมือนเครื่องผมครับผมโอเคเนาะ สเปคปานกลางผมก็เล่นได้นะเห็นไหมโอเค เนาะก็ใบไม้ขยับด้วยนะครับผมให้ดูนะ นี่ อันนี้ผมไม่ได้ปรับกราฟิกสูงนะถ้าผมปรับมันจะเพิ่มความแหลกนิดนึงเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับผม setting สักครู่ครับผม นี่ ปรับ setting เปิดให้หมด นี่ครับผมมันจะเพิ่มความแหลกครับผม เห็นไหมภาพมันจะสวยขึ้นนะครับผมแล้วก็หมอกหนาด้วยใช้เจแพ็กนี้ โอเคแต่ก้อนเมฆมันก็เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมเนาะใช้เจแพ็กนี้ แล้วก็ น้ำมันจะใสด้วยครับผมผมให้ดูครับผมน้ำจะใสมากเลย นี่น้ำเป็นคลื่นน้ำด้วยเห็นไหม โอเคเนาะมันจะเป็นคลื่นน้ำด้วย ก็สวยดีนะครับผม โอเคเนาะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม จะดูเสียงท็อตต่อเสียงท็อตเป็นยังไงวะ เสียงของท็อตปึ๊บ โอเค ผมจะใช้โซท็อตกับท็อตธรรมดาเนาะ ดูสิ แสง ก็ดีนะ เดี๋ยวผมตั้งค่าให้มันปรับตอนคืนได้ก่อนพอดีผมปรับตอนเช้าไว้ตลอดไง โอเคเนาะ โอเค time set night นะครับผม อันนี้ถือว่า แสงท็อตมันอ่อนไปนิดหน่อยดูโซท็อตดีว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> แทบไม่ค่อยจะมี โอเคเดี๋ยวผมปรับเป็นตอนเช้าเหมือนเดิมเนาะ Day โอเค โอเคแล้วก็รีวิวก็คร่าวๆไว้ก่อนเนาะไปมาก็ขยับเนาะ ส่วนบ้านหลังนี้ไม่ต้องสงสัยคือผมจะทำ story เป็นเดี่ยวๆเนาะ โอเคเนาะนี่ story เดียวของผม ที่จริงผมจะทำ story High School City ผมเคยบอกไปแล้วแต่ผมก็ยกเลิก ไปแล้วเพราะแบบมันมีปัญหานิดหน่อยนะครับผมนิดหน่อยเลยวะ ก็ช่างมันแล้วกันเดี๋ยวผมจะมี story เร็วๆนี้นะผมก็ติดตามกันได้นะครับผม โอเคเนาะ ผมจะบอกให้คร่าวๆคือมันจะเป็นเกี่ยวกับแฟนตาซีทุย แฟนตาซีครับผมแต่อยู่ในโลกปัจจุบันนั่นเองนะครับผม ก็แค่นี้แหละครับผม เดี๋ยวไปดูวิธีการลงกันเลยนะครับผม yeah สำหรับวิธีการลงนะครับผมก็ใช้แอปเดียวที่ผมเคยบอกคือ AFY Explorer นั่นเองนะครับผม แอปนี้เลยนะครับผม โอเคกดเข้าไปเลยครับผม ซึ่งไฟล์ข้อมูลผมยังย้ายไม่เสร็จเนาะก็ต้องเข้าใจผมเพิ่งซื้อโทรศัพท์ใหม่ครับผม โอเคกดที่หน้าดาวน์โหลดก็จะเจอไอ้ตัวนี้ครับ Shader ตัวนี้ครับผม ที่การแตกไฟล์ก็เคยสอนไปแล้วเนาะ 1กดค้างไว้แล้วก็กดเพิ่มเติมนะครับผม ตึ๊บ ไปที่แตกไฟล์นะครับผม แตกไฟล์ไปแล้วก็ตกลงครับผม เสร็จแล้วคลิกอีกทีครับผม คลิก แล้วก็กดค้าง กดตัดหรือคัดลอกหรือกด ย้ายไปก็ได้ครับผม โอเคเลื่อน กดที่เกม ปึ๊บ com.mojang แล้วก็ Resource Pack นะครับผมปึ๊บ กดวางมาเลยแต่ผมไม่กดวางนะผมมีแล้วนั่นเองนะครับผม ก็คร่าวๆผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม